ได้ มีโอกาสนะครับ เรียนเชิญ <coughs> ช่วยเหลือประชาชนในกรณี ประสบเหตุ ประสบภัยต่างๆอย่างทาง
ตำบลหนองปลาไหลบริการ ในรูปจน ตามเคเบิลทีวีนะครับเคเบิลทีวี
ให้ข้อสัญญาใจว่าเราจะช่วยกันทำงานในงานก่อสร้าง
เมื่อวันที่ 28 มิถุนายน ที่สำนักงานเทศบาลตำบลหนองปลาไหล ได้จัดให้มีพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการดำเนินงานระหว่างเทศบาลตำบลหนองปลาไหลกับหน่วยกู้ภัยสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยา โดยมีนายภิญโญหอมกลั่นนายกเทศมนตรีตำบลหนองปลาไหลลงนามร่วมกับนายประสิทธิ์ทองทิศเจริญประธานหน่วยกู้ภัยสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยาเพื่อดำเนินงานในระบบบริการการแพทย์ฉุกเฉินอย่างครบวงจรและมีประสิทธิภาพเพื่อให้ประชาชนที่อยู่ในเขตเทศบาลตำบลหนองปลาไหลทุกเพศทุกวัยไม่จำกัดฐานะเชื้อชาติศาสนาที่เจ็บป่วยฉุกเฉินให้ได้รับการบริการอย่างครอบคลุมได้มาตรฐานอย่างทันท่วงทีตามพระราชบัญญัติการแพทย์ฉุกเฉินพ.ศ. 2551 โดยทั้งสองฝ่ายมีความเห็นร่วมกันในการกำหนดบทบาทและภาระหน้าที่ของแต่ละฝ่ายดังนี้ 1. เทศบาลตำบลหนองปลาไหลจัดตั้งและจัดหาตลอดจนประสานงานส่งเสริมสนับสนุนให้มีระบบบริการการแพทย์ฉุกเฉินที่อยู่ในเขตพื้นที่เทศบาลตำบลหนองปลาไหลอย่างครบวงจรและมีประสิทธิภาพ 2. หน่วยกู้ภัยสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยาสนับสนุนการปฏิบัติการและชุดปฏิบัติการต่างๆตามที่สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติกำหนดโดยให้มีหน้าที่ในการส่งผู้บาดเจ็บผู้ป่วยฉุกเฉินตามที่ศูนย์สั่งการโรงพยาบาลชลบุรีกำหนด ซึ่งทั้งสองฝ่ายยินดีดำเนินการเพื่อพัฒนาระบบการแพทย์ฉุกเฉินที่อยู่ในเขตเทศบาลตำบลหนองปลาไหลให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผลต่อไป
กู้ภัยยังไงบ้างไหมคะ
ครับก็ตลอดระยะเวลานะครับที่เราทำงานร่วมกับ มูลนิธิสว่างบริบูรณ์ นะครับไม่ว่าจะเป็นทางท่านประธานหรือคณะทำงานหรือตลอดจนอาสา กู้ภัยเนี่ยในพื้นที่นะครับมาประสานให้ช่วยเหลือในเรื่องของวัสดุอุปกรณ์เนี่ยก็มีความยินดีที่ช่วยกันเพราะว่าเราอยู่เป็นคณะ บริหารแล้วก็สมาชิกสภาตลอดจนข้าราชการเจ้าหน้าที่เนี่ยก็พร้อมที่จะสนับสนุนนะครับ ในเรื่องที่เราต้องช่วยกันอย่างตามที่ท่านประธาน ได้พูดคุยไปเมื่อกี้นะครับ
ค่ะหลังที่ทางด้านของกู้ภัยอะค่ะได้ลงนาม MOU ในครั้งนี้ค่ะทางด้านเทศบาลมีความอุ่นใจมากขึ้นยังไงบ้างไหมคะ
ครับ ก็ก่อนหน้านี้เราก็อุ่นใจอยู่แล้วนะครับในเรื่องของที่ทางมูลนิธิสว่างบริบูรณ์เนี่ยได้มาตั้งจุดช่วยเหลือเนี่ยในพื้นที่ แล้วการทำงานร่วมกันเนี่ยมันก็จะต้องมีข้อตกลงมีบันทึกข้อตกลงร่วมกันมีการลงนามบันทึกกันด้วยกันนะก็เป็นทางการแล้วก็มีความชัดเจนแล้วก็ทำให้เราได้พูดได้คุยกับพี่น้องประชาชนเนี่ยอันเนี้ยเราร่วมกันนะเราร่วมกันทำงานเพื่อ ความสุขแล้วก็เพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนเราครับ
ค่ะจากนี้ไปเราจะมีการประสานความร่วมมือกันเข้มข้นมากขึ้นกันยังไงบ้างไหมคะ
ครับก็ตามระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยคือทางมูลนิธิสว่างบริบูรณ์เนี่ย ก็ทุกท่านทุกคนเนี่ยของตำบลเนี่ยหรือทุกที่นี่แหละเขาจะรู้จักกันดีนะในเรื่องของการช่วยเหลือในเรื่องของ ความรวดเร็วนะครับในการกู้ชีพต่างๆเนี่ยพวกเรา รู้กันเต็มอยู่แล้วในส่วนของ ผู้ประกอบการเองก็ดีในตำบลเนี่ยก็พร้อมที่จะสนับสนุนนะครับทางคณะผู้บริหารทั้งผู้เกี่ยวกับผู้นำนะครับไม่ว่าจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยเนี่ยก็ต้องสนับสนุนตรงนี้ถ้า มีความจำเป็นที่จะต้องการรับสนับสนุนกันนะครับเราก็จะประชาสัมพันธ์หรือก็ชักชวนเชิญชวนกันไป
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ